ครับผมอันนี้เราก็จะมาเช็คออเดอร์นะครับของคุณอภิวัฒน์นะครับ ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ตัวนี้ก็ได้สั่งตัวเบเกอร์นะครับเบเกอร์ ดี ซี มาหนึ่งตัวนะครับ พร้อมกับ ไทม์เมอร์ สิบสอง โวลต์นะครับหนึ่งตัว ไทม์เมอร์ สิบสอง โวลต์ ดูซิว่าใช่หรือเปล่า โอเคครับ ตรงนี้ก็จะเป็นใช้ไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ ถูกต้องนะครับ ก็ต่อไฟตรงนี้ได้เลยนะครับ ช่องหนึ่งกับสองบวกลบสามารถสลับกันได้เลยนะครับ ตัวนี้สามารถใช้ได้ได้ทั้งไฟ เอ ซี และ ดี ซี นะครับ ขอให้เป็น สิบสอง โวลต์ก็สามารถ ทำงานได้เลยนะครับ ตัวนี้ โอเค ถัดมานะครับ ก็จะเป็นตัว ปั้มจุ่มโดโว่ brushless นะครับ ยี่สิบสี่ โวลต์ สามร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ ยี่สิบสี่ โวลต์ สามร้อยห้าสิบ วัตต์ ห้าสิบ วัตต์ สายยาว เจ็ด เมตรนะครับ สายไฟยาว เจ็ด เมตร นี้ นี่ครับ สายไฟยาว เจ็ด เมตร สามารถส่งสูบน้ำได้ที่ประมาณ หกถึงแปดพัน ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ แล้วก็ส่งสูงได้ สิบสามถึงสิบห้า เมตรนะครับ สายตรงนี้ตัวนี้สามารถตัดออกได้เลยนะครับ ก็ตัดไปก็จะเจอสายไฟสองเส้น สีแดงกับสีดำ สีแดงคือขั้วบวก สีดำคือขั้วลบนะครับ ตัวนี้ ก็ รอรับสินค้าได้เลยนะครับผม ที่กาฬสินธุ์นะครับ ก็ประมาณสอง สองวันทำการนะครับ ก็น่าจะถึงลูกค้านะครับ ครับผม